ผ้าไหมสุรินทร์มีขายที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากขายผ้าไหมเป็นผืนแล้ว ก็ยังมีเป็นตัดสำเร็จเป็นผ้าถุงสำเร็จ เป็นเสื้อไหมสำเร็จนำมาตัดหลายรูปแบบ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องรู้ว่าคุณผู้ชมอกเท่าไหร่ มาซื้อเองอย่างเช่น อก 32 อก 34 อก 36 นิ้วนะ แล้วก็ S M L ประมาณนี้ แล้วก็จะได้ซื้อได้ถูกถ้ามาไม่ได้ ไกด์แพทบอกแล้วว่าไกด์แพทเป็นสะพานช่วยเหลือได้ แต่ซื้อความเสี่ยงตรงที่ว่าคุณชอบสีอะไร S M L แล้ววิธีการก็คือต้องรับไปนะคะ จะโอนเท่านั้นสำหรับการฝากซื้อผ้าไหมที่เป็นเสื้อไหมหรือว่าผ้าถุงสำเร็จค่ะ เบอร์โทรมีไว้แล้วนะคะ ช่องนี้ใครที่เป็น FC ไกด์แพทคุณผู้ชมจะหาเบอร์ไกด์แพทไม่ยากเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศของผ้าไหมที่ตัดสำเร็จ